สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเล่าประสบการณ์การปลูกทุเรียนพร้อมกับต้นกล้วย เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าต้นทุเรียนเขาโตเร็วมาก เพราะได้ความชื้นจากต้นกล้วยด้วย แล้วก็ต้นกล้วยจะช่วยบังแสงจัดๆตอนบ่ายให้ต้นทุเรียนของเราด้วย แต่ผลสุดท้ายพอผ่านไปสามปีก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ จากต้นทุเรียนที่สวยๆ อยู่ๆก็ใบเหลืองขึ้นมา เหมือนมีโรคบางอย่างเข้าทำลายต้นทุเรียนแต่ก็หาสาเหตุไม่เจอ ผมได้ทดลองพ่นยาเชื้อราไปหลายตัวเลย แต่ก็ทำได้แค่ยับยั้งนะครับ ไม่สามารถทำให้ต้นทุเรียนหายขาดจากโรคได้ และผมก็ได้สังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างที่เกิดขึ้นบนต้นทุเรียน อาการใบเหลืองที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นทั้งต้น แต่เป็นเฉพาะกิ่งฝั่งที่ยื่นไปทางต้นกล้วยเท่านั้น ผมได้ลองหาข้อมูลก็ได้เจอว่าจะมีโรคอยู่ชนิดหนึ่งที่อยู่คู่กับต้นกล้วย ต้นกล้วยที่เป็นโรคจะมีอาการต้นเหลืองแล้วยืนต้นตาย แล้วต้นทุเรียนที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นแถวที่ไม่ได้ปลูกร่วมกับต้นกล้วย จะเห็นได้ชัดเลยว่าแถวนี้ทั้งแถวไม่ได้มีการระบาดของโรคเลยสักต้น แล้วก็หันมาดูแถวที่ปลูกกับต้นกล้วยจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนเลย ผมเลยเริ่มต้นแก้ปัญหาโดยการนำต้นกล้วยออกทั้งหมดอย่างที่เห็นอยู่ในคลิปตอนนี้เลย แล้วทำการตัดแต่งกิ่งเพื่อกระตุ้นให้ต้นทุเรียนได้แตกใบชุดใหม่ออกมา แล้วก็ทิ้งใบชุดเก่าที่เป็นโรคออกไป แล้วใส่ปุ๋ยลงไปเพื่อกระตุ้นการแตกยอด จากการตัดแต่งกิ่งบวกกับใส่ปุ๋ยเพื่อกระตุ้น ต้นทุเรียนก็ได้แตกยอดใหม่ออกมาอย่างที่เห็น เมื่อเราได้ยอดชุดใหม่ออกมาแล้ว ก็ทำการเก็บแมลงแล้วก็ให้สารอาหารทางใบปกติ ขั้นตอนการคุมแมลงเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก ถ้าปล่อยให้แมลงเข้าทำลายใบชุดใหม่ที่ออกมา ใบที่ต้นทุเรียนของเราก็จะมีน้อย การสังเคราะห์แสงที่ได้ก็จะน้อยตามลงมาด้วย ทำให้ต้นทุเรียนฟื้นฟูส่วนต่างๆที่โดนเชื้อโรคเข้าทำลายได้ช้าลง ถ้าแผนการทำงานที่วางไว้ไม่มีอะไรผิดพลาด ต้นทุเรียนก็จะฟื้นฟูตัวเองได้ภายในระยะเวลา สองถึงสาม เดือน และภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือต้นทุเรียนที่กลับสู่สภาพปกติ หลังจากการโดนเชื้อโรคเข้าทำลาย แล้วตกลงทุเรียนปลูกกับต้นกล้วยดีหรือไม่ดี จากประสบการณ์ที่ผมเจอและบวกกับความคิดเห็นส่วนตัว การปลูกต้นทุเรียนแล้วปลูกต้นกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยง จะทำให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็วขึ้นจริงๆ ปกติของพืชทุกชนิดก็จะแข่งกันโตและแข่งกันสูง เพื่อแย่งรับแสงแดด แต่ต้นกล้วยที่เราปลูกแน่นอนว่าเขาจะโตเร็วกว่าต้นทุเรียนของเราแน่นอน เราเลยต้องตัดต้นกล้วยที่สูงจนเกินไปออกบ้าง เพื่อให้ต้นทุเรียนของเราได้รับแสงอย่างเหมาะสม แต่ถ้าเราสังเกตเห็นกิ่งทุเรียนที่อยู่ด้านเดียวกับต้นกล้วย โตไม่ทันกิ่งอื่นๆบนต้น ให้เราตัดต้นกล้วยออกทั้งหมด เพื่อให้กิ่งนั้นได้รับแสงอย่างเต็มที่และโตทันกิ่งอื่นๆบนต้น สิ่งสำคัญที่สุดก่อนจะปลูกต้นกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงของต้นทุเรียน เราควรมีการวางแผนก่อนการปลูก เพื่อที่จะได้ไม่เจอปัญหาตามมาในภายหลัง ให้เราศึกษาหาข้อมูล และเลือกสายพันธุ์ต้นกล้วยที่ทนต่อโรค อย่างเช่นกล้วยตานี กล้วยไข่เป็นต้น แต่ถ้าใครได้ปลูกกล้วยชนิดอื่นไปแล้ว ให้เราหาวิธีรับมือแทน โดยการสังเกตต้นกล้วยของเราเป็นประจำ ถ้ากล้วยต้นไหนมีอาการต้นเหลืองใบเหลือง หรือคิดว่าเป็นโรค ให้เราทำการตัดต้นกล้วยต้นนั้น และนำออกจากสวนทันที อย่ารอจนสายเกินไป เพราะการตัดต้นกล้วยไปทิ้ง ง่ายกว่าการฟื้นฟูต้นทุเรียน ที่โดนเชื้อโรคเข้าทำลายแน่นอน ผมเลยอยากนำประสบการณ์บวกกับปัญหาที่ผมได้เจอ มาแชร์ให้คนที่คิดจะทำสวนทุเรียนได้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการทำงาน และจะได้ไม่ต้องเจอปัญหาตามมาในภายหลัง ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ผมจะเอาประสบการณ์อะไรมาแชร์ให้เพื่อนๆดูอีก รอชมในคลิปหน้าได้เลยครับ นี่ครับต้นสามปีกว่ากิ่งโตใช้ได้เลย สำหรับปีที่จะถึงนี้กะว่าจะทำลูกให้ได้สักต้นละ หนึ่งถึงสอง ลูก มารอชมกันครับว่า จะได้หรือไม่ได้